ถึงแล้วนะครับ ราชบุรีเมืองโอ่งแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่โอ่งอันนี้อะไรคะเนี่ย
ไก่งวงครับ
ไก่งวงไก่งวงราชบุรี
ครับ ใช่ครับ
โอ้เป็นมายังไงคะเนี่ยมันมาเลี้ยงไก่งวงอยู่ที่ราชบุรี
ก็ต้องลองเลี้ยงของแปลกดูบ้างไก่จะได้รู้ว่าลาดลีก็มีไก่งวง
ฮัลโหล อ๋อน่านี่ไก่งวงอยู่ที่ราชบุรีโอ้โหนี่พี่ชื่ออะไรคะเนี่ย
อ่า ชื่อน้ำผึ้งครับ
น้ำผึ้งน้ำผึ้งน้ำผึ้งอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
สี่ห้า
สี่สิบห้าโอ้โหนึกว่าสามสิบห้าโอ้โหนะ ยังสวยอยู่เลยเดี๋ยววันนี้จะมาพามาเอ่อสอนวิธีการเลี้ยงไก่งวงว่าเลี้ยงยังไงเอาไปเลยครับผมนี่อันนี้คือวิสาหกิจนะอะไรเนี่ย
ใช่วิสาหกิจชุมชนไก่งวง
ตรงนี้มันเราอยู่ตรงไหนครับเนี่ยของราชบุรีครับ
ดอนทรายปากท่อจ้า
อยู่ดอนทรายอ๋อ อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีโอ้โหนี่ก็คือฟาร์มไก่งวง
ใช่ตรงนี้
นะครับ เลี้ยงมานานยังครับ
แปดปีเก้าปีปีนี้แหละ
โอ้แปดเก้าปีแล้วนะครับแสดงว่ามีประสบการณ์ไก่งวง
ใช่ครับ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่
นะ นี่นะครับดูยังไงครับตัวผู้ตัวเมียดูยังไงครับ
ที่นอนอยู่นี่ตัวเมียไอ้ที่อยู่นี่ตัวเมีย
นี่คือ นี่คือนอนนี่คือตัวเมีย
นอนอยู่นี่ตัวเมียใช่
ถ้าตัวผู้ล่ะฮะ
อันนู้นตัวผู้
ตัวผู้
อ่าฮะ
ตัวผู้คือตัวมันจะใหญ่เหรอฮะหรือยังไง
ใช่ครับ
ดูยังไงฮะ
ก็นั่นแหละตัวผู้ที่แพ้ขนนั่นตัวผู้
ก็คือขน
มันจะแพ้ใช่จะใหญ่กว่าแล้วก็จะแพ้ขนได้ถ้าเป็นตัวเมียก็จะแพ้ไม่ได้ก็เหมือนนกยุง
ใหญ่กว่าตัวเมีย อ๋อ
ไม่ต่างกัน
มันแผ่ขนได้
ใช่
ถ้าตัวถ้าตัวผู้
ใช่แล้วก็จะมีหงอนตัวเมียจะไม่มีหงอน
อ๋อ อืมจับได้ไหมครับเนี่ย
ได้
ไหนเข้าไปยังไงครับเราจะไปจับไก่งวงกันนะครับตัวผู้แพนได้ตัวเมียแพนไม่ได้
ใช่
อ่า
ตัวเมียจะมีลักษณะเล็กกว่าตัวผู้
อืมนี่ครับห้ามเข้าแต่ว่านะโทนี่หมวกฟางเข้าได้นะครับ นี่เขาไม่ให้เข้านะ นะครับอ่านี่เข้ามาได้ อ่า นี่เข้ามาแล้วปิดตัวด้วย นะครับเดี๋ยวไก่ออกอึ๊บอ่า นี่ครับ นี่คือเข้ามาด้านใน โอ้
อันนี้เป็น ตัวเมีย
ไหนฮะนี่ตัวเมีย
ใช่เป็นพันธุ์บูเทเรสเป็นสายพันธุ์สีเทา
ครับ
พันธุ์บูเทเรส
อืมก็คือเขาจะกางปีกไม่ได้กางไม่ได้แล้วก็ตัวจะเล็กกว่าใช่ไหมฮะ
ใช่เป็นตัวเมีย ใช่จ้ะ
ตัวเมียคือเขาออกไข่เลยไงฮะ
ก็ตอนนี้กำลังออกไข่อยู่ฟักไข่ได้
มันต่างกับไก่บ้านเรายังไงฮะไอไก่งวงเนี่ย
ก็เนื้อก็จะอร่อยฝ่ามีโปรตีนสูงกว่า
แล้วมัน
คอเลสเตอรอลต่ำกว่า
มันเลี้ยงนานกว่าบ้านเราไหม
ก็เท่าไก่ไก่บ้านอ่ะหกเดือนเหมือนกัน
หกเดือนเหมือนกัน
ใช่
อ๋อ
อันนี้เป็นพ่อพันธุ์
ครับ
พ่อพันธุ์ก็จะมีเป็นพันธุ์ นาราแกนแบล็คเตอร์กี้
อ่า โหนี่นะพ่อพันธุ์นี่นี่
อเมริกันบอล
อ๋ออ๋อมันมีหลาย
อ่าตัวใหญ่นี่อเมริกันบอล
มีหลายพันธุ์ด้วย
ใช่
แล้วแล้วแล้วเรา
มีอยู่ทั้งหมดเจ็ดสายพันธุ์
เจ็ดที่เนี่ยนะฮะ
ใช่
ที่นี่มีเจ็ดสายพันธุ์
ใช่
อ๋อ แล้วเราให้มันมัน ผสมพันธุ์กันยังไงฮะ
ก็ ปนปล่อยปนปนกันแล้วก็ให้ผสมพันธุ์
มันก็ออกมันก็ออกออกเป็นไข่เหรอครับ
ใช่ ใช่จ้ะ
ออกเป็นไข่เหมือนไข่ไก่อย่างเงี้ย
ใช่จ้ะ
แล้วก็ฟักอะครับ
ใช่
ฟักเป็นลูกมา
ใช่
อ๋อ แต่อันนี้คือเรากินเราไม่ได้กินไข่นะเรากิน
ใช่ กินเนื้อ
กินเนื้อมัน
ใช่
อ๋อแล้วอายุเท่าไหร่ครับถึงจะเริ่มกินได้แล้ว
หกเดือนจ้ะ
หกเดือน
ใช่
ตัวไหนประมาณไหน
ห้าถึงหกเดือน
ประมาณประมาณตัวไหนได้ฮะหกเดือน
ก็เท่าเท่านี้แหละจะจะใหญ่กว่านี้เพราะถ้าเป็นไก่ขุนก็จะใหญ่กว่านี้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจะจับสักตัวเลย <laughs> จับไม่ได้ <laughs> จับไม่ได้อ๋อก็คือ
อ่ะเดี๋ยวจะจับให้ดู
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ก็จับให้ดูนะนี่ จับไปดูตัวหนึ่ง นั่นนั่น ช่วยกัน นั่น นี่โอ้ยโอ้นี่วิธีการจับนี่วิธีการจับโอ้ยนะครับจับ อ่านี่นะครับ อันนี้คือตัวผู้ถูกไหมฮะ
ใช่ Black Turkey เป็นพันธุ์ Black Turkey สีดำทั้งตัว
อืม แล้วทำไมตรง
ตัวผู้ก็จะมีกระงอยตรงนี้
อ๋อตัวผู้จะมีงอยนี่
ใช่มีตรงนี้มีหงอน
เหรอ
อ่า
แล้วมันขันไหมเอ็กเอ็กเอ็กเช้าเช้ามันขันไหม
มี ไม่ไม่มันก็จะร้องอย่างนี้
มันร้องอย่างนี้มันไม่ขันเอ็กเอ็กนะ
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ
ไก่งวงจะไม่ร้องตอนเช้าจะร้องทุกเวลาที่ตื่น
อ่า รอร้องตลอดเลย
ใช่
อืม นี่แล้วแต่แต่ก็คือข้างบนเขาจะไม่มีขนนะนะครับแต่ว่าสีสันก็สวยงามนะครับนี่ขอลองจับนิดนึงนะครับลองดูดีอันนี้เขาเรียกอะไรพังผืดเหรอฮะ
ใช่ ใช่มันเป็นงวงมัน
งวงนะฮะอันนี้คืองวงเขานะนะครับนี่อืมนะครับสีสันเนาะสวยงาม
เรียกเหนียงคอเขาเรียกเหนียงเหนียงคออันนี้งวงอันนู้นเหนียง
เงียงอ๋อ อ่า
อ่า
นะครับ เดี๋ยวลองเทียบกับตัวเมียดูเดี๋ยวขอจับตัวเมียตัวนึงได้ไหม อุ๊บอ่า นี่ครับจับได้เหมือนกัน <laughs> อ่านี่คือตัวเมียอันนี้คือตัวผู้ถูกไหม
ใช่ ใช่จ้ะ
นะครับอ่าดูดูความ
ลักษณะจะแตกต่างกัน
อ่าความความแตกต่างนะครับก็คือเนี่ยจะตัวเมียก็หงอนไอไอตรงนี้มันจะเล็ก นะครับแล้วก็ไม่มีมีอะไรอะไรต่างอะไรบ้างครับพี่
งวงอันนี้งวงงวงตัวเมียจะนิดเดียว
งวง อันนี้งวง อ๋อมันจะเล็ก
มีติดเดียว
อ่า
ตัวผู้จะเยอะ
นะครับ ตัวผู้เยอะไอ้อันนี้อันนี้อันนี้ก็ไม่มี
มีจะเป็นบางตัวที่มี
หรอ
ใช่ตัวเมียจะเป็นบางตัวที่มีใช่
อ๋อแต่แต่น้อยนะไม่ค่อยเยอะนะครับ
ไม่มี
นี่คือตัวผู้ตัวเมีย
ใช่
อ๋อ หกเดือนก็คือกินเนื้อได้ตัวเท่านี้ประมาณนี้ฮะหกเดือน
ใช่ ใช่จ้ะ
ประมาณหกเดือน
ประมาณนี้
อืมไก่งวง มันก็ส่วนใหญ่ก็จะคิดถึงคริสต์มาส
ใช่
เทศกาลคริสต์มาสเทศกาลพิเศษของฝรั่ง
ใช่ ใช่จ้ะ
แล้วบ้านเราบ้านเรานี่เราเข้าไปทำกินกินกันด้วยไหมฮะหรือยังไง
ทำจ้ะ
รอ
ก็ก็ทุกเทศกาลถ้าเป็นคนไทย
เออ
<laughs> ใช่
ก็คือเหมือนลักษณะเนื้อมันจะเป็นยังไงฮะเนื้อ
เนื้อก็จะออกนุ่มไม่ไม่ไม่เหนียวเหมือนไก่บ้านแล้วก็ไม่เหมือนกับไก่ความก็จะไม่เละเหมือนไก่ความจะเหนียวนุ่มอ่าสัมผัสจะไม่เหนียวแบบไก่บ้านเลย
เออ อ๋อ อืม
กินมันจะเนื้อแตกต่างใช่
น้องจะไปแล้วน้องอยากไปแล้วน้องอยากไปแล้วอ่ะไป <laughs> เออการให้อาหารอะไรก็คล้ายๆกันเหมือนกันไก่ทั่วไปใช่ไหมฮะ
ใช่จ้ะ
อืมนี่ก็คือเอ่อเป็นเป็นฟาร์มนี่มันมีที่นี่มีทั้งหมดกี่ตัวได้ครับเนี่ย
ประมาณสองพันได้
ฮะ
สองพันตัว
สองพันตัวเลยเหรออ๋อมีข้างในนู่นอีกใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่จ้ะ
โอ้ โหสองพันตัวนะเลี้ยงมาแปดปีแล้ว
ใช่
นะครับแล้วต้องมีฉีดวัคซีนต้องอะไรไหมฮะ
มีจ้ะ
ฉีดวัคซีนด้วย
ใช่ถ้าส่วนใหญ่ก็จะฉีดตั้งแต่เด็กแล้วก็มาฉีดอีกทีก็ตอนที่ว่าจะเราจะคัดเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แค่นั้น
อ๋อ และอาหารไก่ไข่หรือว่าอาหารไก่เนื้อฮะที่เราให้หรือว่าไง
เราให้อาหารไก่ไข่
อาหารฮะ
ถ้าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราจะให้อาหารไก่ไข่แต่ถ้าเราว่าเราไก่เราขุนเราก็ให้อาหารไก่ขุน
ไก่ขุน
ใช่
อ๋อเอาถ้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ทำไมต้องให้อาหารไก่ไข่ฮะ
ก็มันก็ได้ไข่
อ๋อมันจะได้ไข่
<laughs> ใช
อ๋ออย่างนี้นี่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 คืออาหารป่ะครับ
่ ขี้อันนี้ขี้ไก่ค่ะก็
อ๋อขี้ไก่อ๋อก็คืออาหารอย่างนี้นี่นี่เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูนิดนึงนี่นะครับ
ใช่
เป็นทำไมเป็นผงๆนะครับเนี่ย
ก็ผสมลำยา
ฮะ
ผสมอาหารผสมลำ
อ๋อ นี่นะ
ใช่
อ๋อนี่นะอ๋อ ก็คือเอาอาหารไก่อย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่จ้ะ
มาผสมกับลำด้วย
ใช่จ้ะ
อ๋อนี่นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับอืมแล้วก็ให้เป็นถาดกิน นะครับแล้วน้ำอะครับน้ำกินที่ไหนน้ำอ๋อน้ำก็คือให้เป็นกะละมัง
ใช่
นะครับอืมอันนี้ก็คือเป็นโรงนอนเขาใช่ไหมฮะ
ใช่
อ๋อแล้วก็อันนี้
เป็นขี้ไก่
ขี้
ใช่
ขี้ไก่
ใช่
ขี้ไก่งวง
ใช่
เอาไปทำอะไรครับ
เอาไว้ใส่ต้นไม้ต้นมะพร้าวต้นฝรั่ง
เป็นปุ๋ยได้ด้วย
ใช
โอ่้นะครับได้หลายอย่างครบ ครบวงจรนะครับอือหือ นี่ แล้วอายุมันเท่าไหร่ฮะอายุมัน
อันนี้จะอยู่ที่ปีกว่าๆเพราะว่าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ปีกว่าๆก็คือปลดระวาง
ยังไม่ปลดจ้ะเพราะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพราะว่าพันธุ์แม่พันธุ์จะเดินอยู่ได้ถึงสามถึงสี่ปี
สามสี่ปี
ใช่
อ๋อก็คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็คือเราปล่อยให้เขาออกไข่ใช่ไหมฮะผสมพันธุ์กัน
ใช่ ใช่จ้ะ
แล้วก็ลูกก็คือเอ่อเอาไปขายเนื้อ
ใช่
อ๋อแล้วมันไข่วันละฟองเหมือนกันไหมฮะ
ใช่ค่ะไข่วันละฟอง
ก็คือไก่ออกไข่วันละฟองเหมือนกัน
ใช่
อ๋อแล้วคราวนี้มันมันจะฟักยังไงฮะเราฟักให้เขาหรือว่าเขาฟักเอง
เราเอาไปเก็บใส่ตู้จ้ะ
เก็บใส่ตู้
ใช่
แล้วเราเอาเข้าเครื่องฟักเหรอฮะ
ใช่จ้ะ
เครื่องฟักอ๋อแล้วก็ใช้ใช้เวลาฟักนานไหมครับ
ยี่สิบแปดวันจ้ะ
ยี่สิบแปดวันก็คือได้ได้
สำหรับไก่งวงใช่
ได้ลูกลูกเจี๊ยบขึ้นมา
ใช่จ้ะ
อ๋อ แล้วมันมีเชื้ออยู่แล้วฮะก็คือต้องอยู่พ่อกับพ่อกับแม่อยู่ด้วยกัน
ใช่
มีเชื้ออยู่แล้วอืม
ก็พอเราเข้าตู้ฟักประมาณหนึ่งอาทิตย์เราก็คัดเชื้อถ้าอันไหนไม่มีเชื้อเราก็เอาออก
ครับ อ๋อโอเคมีให้ดูไหมครับตู้ตู้เชื้อ
ก็มีนะแต่ว่าไข่จะหมดแล้วเพราะตอนนี้ช่วงหยุดหยุดฤดูการฟักเลยใช่เพราะว่า
ทำทำไมฮะมันมีฤดูมีฤดูด้วยเหรอฮะ
ใช่จ้ะเพราะไข่ไข่ไก่จะไข่เป็นฤดูช่วงมีนาแล้วก็ช่วง
ครับ
มิถุนาเนี่ยเริ่มละเริ่มหมดเริ่มกรกฎาเนี่ยเริ่มหมดแล้วจะไปไข่อีกทีก็จะช่วงบอกพวกหยุดไปประมาณสองเดือนแล้วเขาก็จะไข่อีกทีพวกหน้าหนาว
เอาเหรอ
ใช่
อ๋อมันเป็นเป็นรอบ
เป็นหยุดจะหยุดใช่ค่ะจะหยุดเป็นรอบๆใช่เนี่ยเนี่ยช่วงเริ่มผดขัดขน
ที่เขาเขาว่าเรียกว่าผัดขนป่ะฮะ อ๋อเขาผัดขน
ไก่ก็จะไม่ค่อยมีขนช่วงนี้
เขาก็เขาก็จะไม่เอาไข่
ใช่เขาก็จะหยุดการไข่
อ๋อ
พอเวลาขนเต็มเขาก็จะเริ่มไข่
อ่า
พอผัดขนเต็มปั๊บเขาก็จะเริ่มไข่แล้วทีนี้เราก็จะเก็บเอาไปเข้าตู้
อ๋อ อืมเพื่อ
ใช่เพราะช่วงนี้เราก็จะหยุดฟักไปก่อน
แต่ตรงที่เราทำเนื้อเราก็ไม่ได้ให้เขาไข่เลย
ใช่
แล้วเนื้อนี่ผู้ผู้เมียก็ได้หรือว่าเฉพาะเมียหรือ
ทั้งทั้งผู้ทั้งเมียจ้ะแต่เราเราไม่ได้ให้เขาผสมพันธุ์กันเราก็จะแยก
ก็คือได้ทั้งผู้ทั้งเมียเลยรสชาติใกล้เคียงกัน
ใช่ ใช่
คนกินรู้ไหมฮะคนกิน
รู้จ้ะเพราะว่าตัวตัวเมียก็จะกลมๆตัวผู้ก็จะตัวใหญ่หน่อยตัวใหญ่กว่าเยอะ
รู้ด้วยเหรอ อ๋อ เหรอเอาแล้วเขาชอบกินอะไรผู้หรือเมีย
ใช่ แล้วแต่คนจ้ะถ้าลองว่าเขาชอบกระดูกใหญ่ๆก็เป็นตัวผู้ถ้าเป็นตัวกระดูกเล็กๆไขไขมันเยอะๆก็จะเป็นตัวเมีย
เหรอ อ่า อ๋อ
อ่า
โอเคแล้วที่นี่มีทั้งหมดทั้งไหร่นะเจ็ด
เจ็ดสายพันธุ์
เจ็ดสายพันธุ์เจ็ดเลยเหรอฮะ
ใช่จ้ะมี
อืม
Blue Red
มีไงนะฮะ
มี Blue Red มี
หนึ่ง บูเบเลส
มี Black Turkey มี American Blonde Snow White นาราแกน Royal Palm
แบ็คเดอร์กี้ อ่า อ่า อ่า
ไอ American ปาไอ American Brown
อ๋อ
อ่าแล้วก็อีกพันหนึ่งคือ Barbarous
อืมอันไหนแพงสุดพันธุ์ไหนแพงสุด
อ่า Blue Terrace
บูเทเลสแพงสุด
ใช่
แล้วพันธุ์ไหนอร่อยสุด
เป็น ทุกสายพันธุ์เพราะเนื้อเหมือนกันใช่ใช่
อร่อยหมดเลย
อันนี้เรื่องจริง
<laughs> เรื่องจริงเนี่ย
อ่าอันไหนที่ว่าทำแล้วง่ายแล้วสวยดูดีก็เป็นเป็น Snow White
อ๋อนะครับ
อ่า สีขาว
อืมสีขาวมันดูนะดูสะอาดด้วยเนาะ
ใช่
อืมโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวคราวนี้ก็ไปถึงขั้นตอนการกระบวนการ ทำกินแล้วนะครับตอนนี้คือการเลี้ยงนะครับการเลี้ยงก็เหมือนไก่ทั่วไปเนาะไม่ได้ยุ่งยากมีอะไรพิเศษกว่าไก่ทั่วไปไหมฮะ
มันก็แค่แยกให้เลี้ยงกันแบบว่าให้เป็นที่ๆไปเพราะว่าไก่พวกนี้ก็จะโรคเยอะนิดนึงก็ต้องควบคุมโรคนิด
อ่า อ๋อ อ่าอ่าอ่าอืม
อ่าถ้าไก่บ้านเขาก็จะปล่อย
อ๋ออืมอืมอืมโอเคอันนี้ก็คือส่วนในส่วนของการเลี้ยงนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนของการทำกินนะครับทำอาหารกัน
อันนี้เป็นคอกขุนคอกขุนเล็กเราก็จะแยกตัวผู้ตัวเมียอันนี้ก็เป็นตัวเมีย
อืม อ๋ออันนี้ก็คือแยก
ใช่
ผู้เมียนะครับโอ้นี่มีไข่ด้วยนะนั่นน่ะ
ใช่มันเริ่มไข่แล้วเราก็จะเริ่มจะจะเอาไปแล้วพอหกเดือนเนี่ยจะเริ่มไข่แล้ว
เนาะ โอ้นี่มีไข่ด้วยนะ อืมแต่ถ้าแต่ถ้าผู้ไม่อยู่ด้วยก็ก็ไม่มีเชื้อใช่ไหมฮะ
ไม่มีเชื้อจ้ะ
ก็คือไม่มีเชื้อ
ไข่เราก็เอาเก็บไปกินได้
อ๋อก็กินได้
อ่าเนี่ยเราก็จะเป็นไก่ข้อไก่ขุนไก่
มีไข่ให้ดูไหมฮะมีไข่ให้ดูไหม
เข้า มีจ้ะ
ไหนขอดูไข่มันนิดนึงไม่เคยเห็นเลยว่าไข่ไข่ไก่งวงเป็นยังไงนะหน้าตานะ
แต่ว่าเดี๋ยวต้องเก็บก่อน เพราะเขาเพิ่งเอาเก็บเข้าไป
มันจะเหมือนไข่ไข่ไก่ทั่วไปหรือเปล่า
<laughs>
นะครับ
อันนี้เป็นเป็นไข่ที่ไม่มีเชื้อ
โอ้นี่นะนี่นะโอ้ อันนี้มันมันมาไข่ข้างใต้นี้ได้ยังไงฮะ หรือว่ามันไหลลงมา
มันหล่น
ฮะ
มันหล่นลงมา
มันหล่นหล่นลงมาไม่แตกเฮ้ยใช่เหรอฮะ
ใช่ ใช่
หล่นมาจากข้างบนที่สูงๆเนี่ย
ใช่ ใช่
หล่นมาถึงตรงเนี้ย
ใช่
ไม่แตก
ไม่แต่
ขายเป็นตัว
ใช่จ้ะ
ขายเป็นตัวด้วยแล้วก็ ขายเป็น
แปรรูปด้วย
แปรรูปไปด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่
อืม
เรียกว่าครบวงจรในที่เดียว
อ่าไก่งวงราชบุรี นี่อ่ะ
นะคนเราก็จะเอามาแปรรูปเป็นพวก นี่
อ๋อนี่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  อ๋อนี่นะครับขนขนตัวมีผู้ใช่ไหมอย่างเงี้ย
ใช่
นี่ครับอ๋อมา
อันนี้เป็นตะข่ายดักควัน
เอามาแปรรูปได้
เป็นตะข่ายดักควันร้ายโอ้ใช่
ดักขวัญร้าย ให้กลายเป็นดี
ใช่
อ๋อเอาแขวนไว้ตามบ้าน
อ่าใช่
อ๋อเพื่อว่าสิ่งร้ายๆดักกันไว้
ใช่
อ่าเหลือแต่สิ่งดีๆเข้าบ้านอ่านั่นน่ะโอเค
ใช่ นี่เป็นพัด เขาเรียกพัด
ฮะ อ๋อ
มงคล
อ๋อน่ะมีพัดด้วยนะอันน่ะ
อ่า
อันน่ะมีพัดด้วยพัดมงคล
ใช่ ใช่
พัดเงินเข้ามา
ใช่เรียกพัดเรียกทรัพย์
นี่ เรียกทรัพย์เรียกทรัพย์โอ้โหนี่ยังกับห้องเต้เลยนะห้องห้องเต้ของเฮา
อ่า
นี่โอ้โหสวยสันสวยงามนี่ครับโอ้โหทำเอามาทำสินค้าได้หลายอย่างนี่อือ
ใช่เอาไปขายเป็นคนเลยก็ได้โลละสองพันห้า
นะ ฮะนี่ขายเท่าไหร่เนี่ยนี่เท่าไหร่เนี่ย
อันเนี้ย
อืม
อันนี้อยู่ที่ร้อยเก้าสิบเก้า
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่นะครับเก้าสิบเก้าอันนี้ล่ะอันนี้เท่าไหร่
อันนี้สองร้อย
สองร้อยอ่าอันนี้สองร้อยนี่เห็นไหมนะครับก็เป็นสินค้านะครับจากไก่งวงขนไก่งวงเอออุ้ยนี่เจอเจอน้องสาวแล้ว
อืม
<laughs> น้องสาวใส่เสื้อยีน
น่ะนี่เป็นหัวหัวหัวไก่งวง
ไหนฮะอ๋อนี่คือไอ
น่ะ ทำเป็นหมวกหมวกเป็นหมวกมวยเบี้ยนอ่า
เขาเรียกอะไรนะ ไอไอหมวกไอ
หมวกอินเดียอินเดียแดงอ่า
ไอแดงๆนะอินเดียแดงอินเดียแดง นี่หมวกอินเดียแดงไม่ใช่ขนสังเคราะห์ใช่ไหมเนี่ย ทำไมมันมีสีสีได้
ขนไก่งวงอันนี้อันนี้เป็นขนไก่งวง
เนี่ย อ๋อนี่ผู้อ๋อขนอยู่ตรงนี้อ๋อ
ใช่อันนี้ขนไก่งวงอันนี้เป็นขน
นี่ขนไก่งวงอยู่ตรงนี้อันนี้อันนี้เป็นที่ที่ประดับ
อันนี้เป็นขนสังเคราะห์ใช่มันเป็นที่ประดับของเขาอันนี้เป็นขนไก่งวงเป็นขนอเมริกันบอล
อ่าดูดิดู นี่ อ่า
ใช่แต่เนี่ยปลายเนี่ยขนไก่งวง
อืมนี่นี่นี่
จากตูดมัน
นะครับ ใครที่เล่นละครหรือว่าอะไรเงี้ยก็ใส่ตรงนี้ได้นะครับเป็น
เป็นขนมวยไอ้หมวกอินเดียแดงนี่
นี่ดีแดงอย่างนี้เนี่ยเหมือนเลย
อ่า
เหมือนเลยนะนี่โอ้โห
หมวกอินเดียแดง
อันเท่าไหร่ครับนี่อันเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้อยู่ที่สามพันห้าจ้ะ
สามพันห้านะครับนี่โอ้โหเป็นไง นะครับ
มีสองหัวอันนี้เป็นขนอะไร
ดูดิอันนี้ก็สวยโอ้ย
นี่เป็นขน
อือหือ
นี่อ่ะเป็นขนไอ้นี่
ไหน
สมอลไวท์
ไหนครับนี่
อ่าขนไก่งวง
อ๋อ
สีขาวสมอลไวท์
นี่
อ่า
สวยนะนะครับนี่มีสามสีมีสามสี นี่
นี่สี่
นี่โอ้โหสวยงามขนก็สวยอะเนาะนะครับก็เลยสามารถเอามาทำเป็นอย่างเงี้ยได้อันนี้
สำหรับหัวหน้าเผ่า
ฮะหัวหน้าเผ่า
อ่าลองใส่ได้
เอา ใส่ได้เลยเหรอครับ
ใส่ได้ครับสวมเลยถอดหมวกออกแล้วสวม
อ่ะ ฮะต้องถอดหมวกด้วยต้องถอดหมวกด้วยเดี๋ยวเซ็นเซอร์ก่อนนะ
โทษนะ
ครับ อืม
บิดบิดบิดไปบิดบิดบิดไปบิดบิดอุ้ย
โอ้ย
ต้องหยิบใส่เอาอ่ะโทษนะ
อย่างเงี้ยครับ
อ่าครับ
และแล้วไงครับ แล้วก็อย่างเงี้ยครับ
ครับนั่นแหละเป๊ะ
นี่หัวหน้าเผ่าอินเดียแดง
มาลองมือด้วยนะ มาลองมือ
หัวหน้าเผ่าอินเดียแดงครับอืมฮัเชีย ฮัเชีย นั่นน่ะ น่ะ โหหนักนะครับหนักนะมีน้ำหนักด้วยนะครับเป็นหัวหน้าเผ่านะครับเป็นหัวหน้าเผ่านี่ต้องรับภาระเยอะหน่อย ต้องรับภาระเยอะนิดนึงนะน้ำหนักหนักเยอะน้ำหนักเยอะอยู่
งานฝีมือ
อินเดียแดง
ทำมือทั้งหมด
อืมอ่ะนะครับก็ถึงขั้นตอนของการแปรรูปไก่งวงนะครับอันนี้พี่ยังไงนะครับ
อ่าพี่ปูค่ะไก่งวงราชบุรีนะคะสวัสดีครับผม
พี่ปู ครับพี่ปูสวัสดีครับสวัสดีครับไก่งวงครับบุรีเอ่อพอพอเรา ถึงหกเดือนพร้อมกิน
ใช่
นะครับเราก็เอ่อทำการแปรรูป
นำไปเข้าโรงฆ่าค่ะเพื่อที่จะตอนนี้ก็คือหลักๆนะคะต้องบอกว่าไก่งวงราชบุรีเรานะคะก็ขายผลิตภัณฑ์ที่เป็นเนื้อไก่งวงแช่แข็งชิ้นส่วนไก่งวงแช่แข็งแล้วก็ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเนื้อไก่งวงนะคะก็
ครับ อืม ครับ อ่ะ อ๋อ
หลักๆอะค่ะถ้าในประเทศไทยเราจะขายดีก็จะเป็นไก่งวงแช่แข็ง
ครับ นี่นะครับนี่ก็คือเป็นตัวอย่างนี้เลยเหรอครับพี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อนี่คือยี่ห้อกู๊ดเทอร์กีเทอร์กีนี่มันชื่อแปลว่าไก่งวงเหรอฮะ
ใช่ ไก่งวงดีค่ะแช่แข็ง
อ๋อ Good Turkey Frozen
ใช่
เป็นตัวตัวอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะก็เราก็จะมีตั้งแต่ไซส์เล็กกลางใหญ่อะค่ะเริ่มตั้งแต่สามกิโลถึงสิบกิโลอะค่ะ
อ๋อ หรอโหมีมีเป็นสิบโลก็ได้เหรอตัวตัวใหญ่ขนาดสิบโลเลยนะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะก็เป็นไก่งวงของเราก็จะเป็นไก่งวงสายพันธุ์ไทยและลูกผสม
อืม ไก่โลเท่าไหร่ครับไก่ปกติ
อ่าไก่ปกติถ้าเป็นไก่ไก่ไทยอะค่ะก็โลละร้อยยี่สิบอะค่ะ
โล อืม อ่าแล้วถ้าเกิดไก่งวง
ก็โลละสามร้อยกว่าบาท
โอ้ยเท่านึงนะนี่
เลี้ยงนานค่ะ <laughs> ใช่เราเลี้ยงในรูปแบบของการใช้เวลาในการเลี้ยงค่อนข้างนานเพราะเราปล่อยให้เขาโตในรูปแบบของธรรมชาตินะคะก็มีการเจริญเติบโตทางธรรมชาติเพราะว่า
เออเล็กนากว่าตัว อืม ครับ
ไก่งวงของเราอะค่ะกว่าจะได้ก็คือใช้เวลาในการเลี้ยงนานต้นทุนของเขาคือเวลาค่ะ
เออ โอ้
แล้วเรา
เนี่ย เลี้ยงเท่ากันแต่ราคาต่างกันเท่าหนึ่งอ่า เป็นไงเจ๋งนะไก่งวงโอเคนะครับสำหรับใครที่หาอาชีพเสริมอยากเลี้ยงไก่งวงนะครับก็คือรายได้ดีนะปกติหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลแต่ว่าอันนี้คือสามร้อยบาทต่อกิโลงวงแข่งกันนะครับงองู
<laughs> ไม่ก็คือต้องบอกว่าการทำตลาดอะเรามีราคาประกันการรับซื้อไอ้ที่เราขายนั่นก็คือเป็นราคาขายเนื้อค่ะ
ไก่งวงนะพี่อ่าสมมติว่าสัก เลี้ยงสักเอ่อเริ่มต้นก่อนสิบตัวพี่ สิบตัว อันที่หนึ่งเอ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใช่ไหมฮะ
อ่า ตั้ง พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ค่ะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่งวงนะคะพ่อพันธุ์จะอยู่ที่ตัวละพ่อพันธุ์จะอยู่ที่ตัวละสองพันถึงสองพันห้าค่ะ
พ่อพันธุ์ก็คือ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ต่อตัวใช่ไหมพี่
อ่าใช่ต่อตัวค่ะ โอเคเอาเอาเอาตามสบายเลยอ่าโอเค
ลายมือ ต่อตัวแล้วแล้วเอาต้องแม่พันธุ์ด้วยครับแม่พันธุ์ก็ถูกกว่า
ใช่ แม่พันธุ์อ่ะแม่พันธุ์ก็จะประมาณตัวละหนึ่งพันถึงหนึ่งพันห้าร้อยบาทแล้วแต่สายพันธุ์อะค่ะ
หนึ่งพันถึงหนึ่งพันห้าหนึ่งพันห้า
ใช่ค่ะ
อันนี้คือได้ตัวใหญ่เลยเหรอพี่
ใช่ค่ะพร้อมไข่อะค่ะพร้อมผสมและพร้อมไข่ค่ะ
พร้อมพร้อมพร้อมไข่เลย
ส่วนในหนึ่งฝูงนะคะพ่อพันธุ์หนึ่งตัวจะสามารถคุมตัวเมียได้ห้าตัว
อ๋อก็เพราะฉะนั้นก็คือมีพ่อพันธุ์หนึ่งตัวแล้วก็คือมีตัวเมียห้าตัว
ใช่ ใช่ถูกต้องค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นเราก็ซื้อตัวเมีย เอ่อห้าตัวตัวผู้ตัวเดียว
อ่าค่ะอันนี้จะเป็นในรูปแบบของโรงฟักนะคะเพราะว่าเกษตรกรของเราอะค่ะก็เน้นการบริหารในรูปแบบของโรงฟักแล้วก็
อ๋อ ครับ
โรงขุน
อืม
เพื่อที่จะกำหนดทิศทางชัดเจนในการผลิตลูกแล้วก็รู้ในเรื่องของขบวนการผลิตว่าเรามีลูกเกิดเท่าไหร่
ครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเริ่มต้นเอาพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งก่อนอ่ะสองพันห้า
รวม อ่าใช่ถ้าสมมติว่าอยู่
เอาตัวดีๆเลยนะสองพันห้านะ
อ่าค่ะใช่
อ่าแล้วก็แม่พันธุ์ห้าตัวก็หนึ่งพัน
ค่ะ
คูณห้าไป
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็จะได้ทั้งหมด ห้าพัน เจ็ดพันห้า
อ่าค่ะ
อ่านี่ก็คือ เริ่มต้น เจ็ดพันห้าก็คืออ่าได้ทั้งหมดแม่แม่ห้าพ่อหนึ่ง
ค่ะ อ่าค่ะ
เป็นหกตัว
ค่ะ
อ่า เจ็ดพันห้าร้อยบาท โอเค
ส่วนแม่พันธุ์หนึ่งตัวค่ะ ก็จะสามารถผลิตลูกได้เจ็ดสิบตัวถึง ห้าสิบตัวถึงเจ็ดสิบตัวต่อต่อปีต่อแม่ต่อปีไม่ต่ำนะ
ไอตัวนี้นะฮะ
อ่าค่ะ
ได้เจ็ดสิบ
ค่ะ
เจ็ดได้ลูกนะ
ใช่ค่ะเจ็ดสิบถึง
เจ็ดสิบถึง
ห้าสิบเอ่อเจ็ดสิบถึงถึงเท่าไหร่เนี่ยเจ็ดสิบห้าสิบถึงเจ็ดสิบตัว
ห้าสิบอ๋อห้าสิบถึงเจ็ดสิบตัว
อ่าค่ะ
ถึงเจ็ดสิบตัว
ต่อแม่ต่อ
ต่อปีต่อปีเหรอครับพี่
อ่าใช่ต่อปีค่ะ
ต่อปีอ่า
อันนี้ขั้นขั้นต่ำนะคะ เขาอาจจะสามารถถึงได้ถึงร้อยตัว
อ่า
แล้วแต่อากาศชื้นร้อนแค่ไหน
โอ้
ค่ะ แล้วก็อัตราลูกไก่อะค่ะ
นะครับ
แรกเกิดก็อยู่ที่ตัวละร้อยถึงร้อยยี่สิบอะค่ะ
หมายถึงว่าขายอะฮะ
อ่าใช่ค่ะ ราคาขาย
ฮะตัวละลูกมันนะนะ
ใช่ค่ะ
ลูกลูกก็คือลูกขายด้วย
ลูกเด็กน้อยค่ะ
ตัวละร้อย
ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
หนึ่งร้อยยี่สิบอันนี้เขาเอาไปทำอะไรครับลูกมัน
ก็เข้าขุนค่ะ
อ๋อก็คือ คือขุนให้มันโตแต่แต่ว่าบางคนขี้เกียจคือไม่ได้ฟักก็คือซื้อลูกไปก็คือร้อยร้อยยี่สิบบาท
ใช่ ค่ะ คนคนคนที่มีหน้าที่ทำโรงฟักอะค่ะ
อ๋อ
ก็จะมีหน้าที่ฟักแล้วก็ป้อนโรงขุน
ครับ
ถ้าวิธีการบริหารของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไก่งวงราชบุรีนะคะ
ครับอืม
เพราะว่าเราจะได้ทราบและก็วางแผนการผลิตได้อย่างชัดเจน
อ่า
ค่ะ
ครับอันนี้คือเลี้ยงประมาณกี่วันได้ลูกนะครับพี่
เลี้ยงประมาณกี่วัน ถ้าตัวนี้ก็คือเป็นแม่พันธุ์ที่ไปก็พร้อมสามารถที่จะผลิตลูกได้เลย
อ๋อก็คือตัวใหญ่นี่คือคือ
ค่ะ ใช่
พร้อมออกลูกเลย
ใช่ อันนี้เราเราเลี้ยงในรูปแบบของวงธุรกิจนะคะ แต่ถ้าเราเลี้ยงในรูปแบบของสวยงามนะคะ
ครับ
ลูกไก่อาจจะขายได้แพงกว่านี้เพราะว่าลูกไก่พอเราขายอะค่ะ
อืม
restart กันตัวที่สามร้อยขึ้นไปแล้ว
อ๋อทีนี้ถ้าเราเราไม่ไม่ขายลูกเราจะ
ค่ะ
ขาย
ขายเป็นเนื้อ
ตัวขายเป็นเนื้ออ่า
ใช่ถ้าจะขายเป็นเนื้อค่ะ
ขายเป็นเนื้อ
ต้นทุนด้วยรูปแบบของการขุนนะคะ จริงๆแล้วไก่หนึ่งตัวนะคะ
ครับ
การต้นทุนการขุน
อ่าต้นทุน
กิโลหนึ่งก็อยู่จะประมาณแปดสิบสามบาทต่อกิโล
อ๋อพี่มีมี
ทุนในการเลี้ยงดูอะค่ะ
มีข้อมูลชัดเจนเลยนะแปดสิบสามบาท
ค่ะ เพราะว่าเรา ต่อกิโล
เดี๋ยวนะครับเออแปดสิบสามบาทต่อกิโล
ค่ะ
นี่โอ้โหมีต้นทุนชัดเจน
ค่ะ เพราะฉะนั้นไก่งวงสมมติว่าไก่งวงที่เจ็ดกิโลนะคะคูณแปดสิบสามบาทอะค่ะ
ครับ อ่าฮะแปดสิบสามบาทต่อกิโล
คูณเจ็ดอะค่ะ ก็อยู่ประมาณอ่าใช่ก็ประมาณคูณเจ็ดอะค่ะก็ต้นทุนการเลี้ยงก็อยู่ประมาณห้าร้อยแปดสิบเอ็ดบาทต่อตัว
คูณเจ็ดเข้าไปอ๋อก็คือเจ็ดโล ครับ อ๋อห้าร้อยแปดสิบเอ็ดบาทต่อตัวนะครับอันนี้คือคือคือกินเนื้อ
ค่ะ อ่าใช่ถูกต้องแต่ว่าในส่วนของการซื้อของกลุ่มนะคะ
เลี้ยงเอาเนื้อ อ่า
ก็จะอยู่
ครับ
ร้อยยี่สิบบาทถึงร้อยห้าสิบบาทต่อต่อกิโลนะคะ ขึ้นอยู่กับเทศกาล
อ่าร้อยยี่สิบบาทถึงร้อยห้าสิบ
ถึงร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ถึงร้อยห้าสิบต่อต่อกิโล
ค่ะเพราะฉะนั้นราคารับซื้อของไก่งวงค่ะอยู่ที่แปดร้อยสี่สิบ
ครับ
ค่ะถึง หนึ่งพันห้าสิบบาทต่อตัว
แปดร้อยสี่สิบถึงหนึ่งพันห้าสิบ
ต่อตัว
บาทต่อตัว
ใช่ค่ะบวกลบคูณหารที่เหลือก็คือจะเป็นกำไรของเกษตรกรนะคะ
อืม ถ้าได้ราคาดีๆก็เป็นพันนะ
ค่ะ
พันหนึ่งก็กำไรประมาณห้าร้อยต่อตัว
อ่าค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะเราดูแล้วคือขบวนการเลี้ยงของไก่งวงค่ะ
แล้วก็ อืม
กำไรดีกว่าเราเลี้ยงหมู
อืม
ค่ะ
นะครับก็คือ ห้าร้อยต่อตัวเนี่ยอันนี้ถ้าเราซื้อเราเลี้ยงห้าตัวตัวหนึ่งเอ่อได้ลูกเจ็ดสิบ
ค่ะ
เจ็ดสิบคูณห้าเจ็ดห้าสามร้อยห้าสิบตัวคูณสามร้อยห้าสิบเข้าไปแสนเจ็ดนะพี่แสนเจ็ดหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทอันนี้คือหนึ่งปีห้าหกตัว
ขบวนการเลี้ยงไก่งวงเนี่ยค่ะ
นะครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทลงทุนเจ็ดพันห้า
ใช่
fixed cost นะแต่แล้วก็มีค่า ค่าค่าต่างๆไอ้ตัวละห้าร้อยแปดสิบเอ็ดบาทต่อค่าอาหารต่อการเลี้ยงต่อตัวนะครับนี่ก็คือรายได้ที่จะได้เลี้ยงแค่หกตัวนะเพราะฉะนั้นเป็น
ค่ะ
ธุรกิจที่น่าสนใจเอาไก่งวงไปชิมนะครับนี่เอาไปทั้งตัวอย่างนี้นะครับตัวหนึ่งนะครับอันนี้หนักเท่าไหร่ครับพี่
อ๋อสี่กิโลค่ะ
สี่โลนะครับลองดูนี่ลองดูปีกเขานะนะดูดิโอ้โห
ใช่
คนละเรื่องกับปีกที่กินปกติเลยนะ
พี่จะบอกว่าต้มยำอร่อยเวอร์ต้มยำดีงามพระรามแปด
นะครับ แล้วนี่หนูน่องกันนะอือเนี่ยกินต้มยำนี่นี่
ตัวนี้ต้องหมักย่างค่ะค่ะ
อือ เอาไปเลยตัวหนึ่งนะครับนี่
ค่ะโอเคขอบคุณนะคะ
ตุกี frozen นะครับอือแล้วก็อันนี้
ใช่ พี่มีแถมไข่
อันนี้แถมไข่ให้ด้วยนี่ <laughs> จะไปลองไปดูว่าต่างกับต่างกับไข่เจียวไข่ดาวบ้านเรายังไง
ตัวนี้นะคะเรามีเค้ก
นะครับ
ไข่ไก่งวงด้วยนะคะจริงๆแล้ว
อ่า เค้กทำเค้กได้
เราสามารถใช่ถูกต้อง
นี่นะครับได้
นุ่มฟูมากค่ะ
ได้ไข่ไปกินอีกสองฟอง
ใช่ตัวนี้สามารถทำไข่ลวกได้อ่าเขาก็คือนกชนิดหนึ่งใช่นะเพราะฉะนั้นตัวเปลือกไข่อะค่ะก็เลยจะอ่าเป็นลายลาย
นะครับ อืม ครับ
อ่าในเมื่อมันเป็นลายอย่างเงี้ยค่ะสามารถที่จะไปทำไข่ลวกเช้าๆได้ไม่ขาวนุ่มมากค่ะ
อืม นี่นะครับแล้วก็มีอะไรนะพี่ที่พี่แถม
อันนี้ ไส้กรอก
อันนี้แถมไส้กรอก
ใช่
ไส้กรอกเนี่ยเดี๋ยวให้เห็นนิดนึงพี่
อ่าจ้ะอันนี้เนื่องจากเรายังไม่ได้ติด
อ๋อแบรนด์
ผลิตภัณฑ์เลยใช่ยังไม่ได้ติดแบบนะคะ
อืมนี่ไส้กรอกนะครับเดี๋ยวเอาไปทอด
ไส้กรอกไก่งวงนะคะอันนี้สูตร original นะคะสำหรับคุณรักสุขภาพ
อืม อืม เดี๋ยวเอาไปทอดดูอันนี้อันนี้
อันนี้ไปย่างเน้นย่างค่ะเราทำย่าง
อ๋อเอาไปย่างไปย่างใช่ไหมฮะโลเท่าไหร่นะพี่ปกติไก่
อันนี้ที่ทำอะค่ะก็คือถ้าเรามาซื้อหน้าฟาร์มเราจะมีราคาพิเศษให้นะคะที่แตกต่างจากอันนั้น
ถ้าพี่ อืม ปกติพี่ขายโลเท่าไหร่โลละสามร้อย
อ๋อค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
คูณสี่พันสอง นี่ นะครับอันนี้คือราคาปลีกใช่ไหมพี่
ใช่แต่ว่าถ้ามาที่หน้าฟาร์มเราจะมีราคาพิเศษให้
อ่า
อันนี้อุ๊บนะคะเป็นราคาพิเศษค่ะ
ราคาพิเศษหน้าฟาร์ม
ใช่ถูกต้อง
อืม อยู่ที่พันเก้า
<laughs> หน้าตาดีและพูดจาดี
โอเคพี่
ถ้ามาถึงหน้าฟาร์มอ่ะโอเคค่ะราคาไม่แพงค่ะ
อ่า
ค่ะ
เป็นเท่าไหร่ครับพี่พันหนึ่งแล้วกัน
อ่าโอเค
นะครับพันหนึ่งนะก็คือลดให้นะครับหนึ่งพันบาทนะโอเคเดี๋ยวสแกนก็คือหน้าฟาร์มลดให้นะครับถ้ามาจากรายการโทนี่หมวกฟางมีพิเศษไหมพี่สักสิบเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ยังดี
ค่ะ ค่ะ เอ
บอ่กว่าถ้าเกิดใครดูคอนเทนต์แล้วก็มาจากบอกว่ามาจากนะโทนี่หมวกฟาง
อ ได้อันนี้เรามีราคาพิเศษให้และมีของแถมให้นะคะถ้ามาจากรายการนี้ค่ะ
เออสักกี่เปอร์เซ็นต์ดีพี่อย่างต่ำห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าค่ะก็จะให้สักสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์เลยโอ
ใช่ถูกต้องแล้วมีของแถมให้แน่นอน
้ มีของแถมด้วยนะอ่ะใครบอกว่ามาจากรายการนะโทนี่หมวกฟางลดพี่ลดให้สิบเปอร์เซ็นต์นะครับมีของแถมให้อีกนะครับโอเค
ใช่ ค่ะ ใช่ มีของแถมให้เลือกได้เลยอ่ะ
อ่านะครับแวะมานะครับที่ราชบุรีนะครับโอเคเดี๋ยวเอาเสร็จสแกนจ่ายก่อน
ค่ะใช่ ค่ะไก่งวงราชบุรีค่ะ
อ่า
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะขอบคุณนะคะ
นี่ครับ เรียบร้อย โอเคนะก็อย่าลืมนะแวะมาเที่ยวกันนะครับที่ราชบุรีนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเลยดีกว่านะครับที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งนะครับที่อำเภอ
ปากท่อค่ะ
ปากท่อนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับ
ค่ะที่บ้านไผ่สะเดาหมู่ที่สองตำบลดอนทรายอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีค่ะ
ครับ นะนะครับก็เจอนะโทนี่นะครับมีความสุขนะครับแล้วก็
ปี้ค่ะ
happy เย้